PotZing สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมใครที่ขับ ร้อยยี่สิบห้า อ่า ร้อยยี่สิบห้า เอส เออช่วยแนะนำผมหน่อยว่าจะให้ผมแต่งทรงไหนดีนะครับผมพอดีผมเอารถไปทำแล้วนะครับผมอ่ารถไม่เรียบร้อยนะครับผมผมก็เลยจะมาเก็บงานเองทำใหม่หมดเลย ซึ่งผมไม่มีประสบการณ์การปั้นรถนะครับผมอขอคำแนะนำสำหรับใครที่เคยปั้นรถนะครับผมหรือส่งรูปให้ผมดูก็ได้นะรถผมจะเป็นสีเขียวแบบนี้อ่าสีเขียวออกเขียวขี้ม้าเออประมาณนี้เนี่ยชุดสีอะไรผมครบหมดแล้วนะครับผมเครื่องผมก็จะส่งทำอยู่นะครับ ที่ลวดนะครับล้อผมก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ใครมีแนวทางให้ผม ทักมาหาผมหน่อยนะครับผมแล้วก็ใครอยากให้ผมทำ รีวิวเกี่ยวคันนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับผมใครที่มีประสบการณ์ประสบการณ์แบบเป็นช่างหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะช่วยแนะนำผมหน่อยร้อยยี่สิบห้าคันนี้ผมตั้งใจทำมากเลยนะครับผมแต่ว่า มันซึ่งแบบมันช้าผมอยากได้ทำรถแบบขับเร็วๆอ่ะอันนี้ผมทำการประกอบแล้วอันนี้ผมทักไปถามเพื่อนใน TikTok นะครับผมอ่า ช่วยบอกผมหน่อยนะครับผมใครที่ดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจให้หน่อยนะครับผมนี่ฝาอะไรก็ทำหมดแล้วนี่ ฝาก็ดูดูดูสีอ่ะให้ดูสีใกล้อ่าดูดิ ไม่เรียบร้อยนะครับอืมเนี่ยก็ประกอบตามยถากรรมนะครับผมใครที่มีประสบการณ์ด้านนี้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับผมนี่ ขอบคุณมากครับ